ส่วนนางเอกจะเป็นทางที่เราต้องเดินบันไดขึ้นไปก็เหมือนกับนางเอกมีความทะเยอทะยานอยากจะเดินขึ้นไปสูงกว่าเดิมอยากจะปีนขึ้นไปสูงกว่าเดิมหนังก็เลยสื่อฉากนั้นออกมาเป็นงานภาพที่ยอดเยี่ยมครับ สวัสดีครับผมโอมคน Rock หนังช่องรีวิวหนังสไตล์ชาว Rock วันนี้จะมารีวิวหนังเรื่อง Past Lives
Want you to stay.
ก่อนจะไปฟังรีวิวนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เพื่อที่จะทำให้ช่องนี้โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ Past Lives เป็นหนังแนวดราม่าโรแมนติกที่ว่าด้วยเรื่องของนอร่าสาวเกาหลีที่ได้ย้ายมาอยู่ในอเมริกาและแต่งงานกับหนุ่มอเมริกันเธอเคยมีรักแรกสมัยเรียนที่เกาหลีหนุ่มคนนั้นคือแฮซองทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันในรอบ ยี่สิบ ปีความทรงจำดีๆของทั้งคู่ก็กลับมาเรื่องราวของทั้งสามจะเป็นอย่างไรก็ต้องไปดูเองครับกับหนังเรื่องครั้งหนึ่งซึ่งคิดถึงตลอดไป เอ ทเวนตี้โฟร์ เป็นค่ายหนังโปรดของผมเลยครับค่ายหนังค่ายนี้จะมีงาน production ที่มันเฉพาะตัวมากๆครับโดยเฉพาะงานภาพถ้าคุณเป็นแฟนคลับของหนัง เอ ทเวนตี้โฟร์ แล้วคุณดูหนังจากค่ายนี้คุณจะรู้สึกว่าลักษณะงานภาพงาน production มันจะมีกลิ่นของความเป็นตัวเองอยู่สูงครับหลายๆเรื่องก็จะมีการแช่ภาพนิ่งๆแล้วก็จะมีบรรยากาศของหนังที่มีความเฉพาะตัวครับซึ่งค่ายนี้ก็มีหนังที่ผมชอบมากๆอยู่สี่เรื่องครับซึ่งเป็นหนังที่มีความแปลกและเฉพาะตัวอยู่ครับเรื่องแรกคือ Midsommar ครับเป็นหนังสยองขวัญที่แทบไม่มีฉากมืดครับคือเขานิยามว่าเป็นสยองขวัญสีพาสเทลครับหนังเรื่องนี้มีงานภาพที่สวยงามมากๆครับและมันสยองขวัญมากๆทั้งที่หนังแทบไม่มีฉากมืดนะครับ ถัดมาคือเรื่อง Hereditary ซึ่งเป็นหนังผีแต่แปลกมากครับหนังผีแทบจะไม่มีผีเลยครับแต่หนังทำให้เรารู้สึกสะพรึงได้ตลอดทั้งเรื่องครับถัดมาเรื่อง The Witch หนังเรื่อง The Witch เป็นหนัง slow burn ครับแต่ช่วงสุดท้ายผมบอกได้เลยครับว่า burn หัวไหม้เลยครับ และอีกเรื่องนึงที่ผมชอบมากๆและเป็น top ทรีในปีที่แล้วหนังเรื่องนั้นคือ Everything Everywhere All at Once ครับซึ่งผมจะนิยามว่าเป็นหนัง Multiverse ที่ดีที่สุดตั้งแต่โลกนี้มีมาเลยครับและก็ยังมีหนังระดับออสการ์อย่าง Moonlight และหนังที่น่าสนใจอย่าง The Green Knight สองเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากๆครับ หลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่อง Past Lives จบผมก็ต้องบอกว่าโอ้โห ผมชอบหนังเรื่องนี้มากๆครับต้องขอบคุณ จี ดี เอช เลยครับที่นำหนังเรื่องนี้เข้ามาฉายในเมืองไทยครับรสนิยม จี ดี เอช นี้ดีมากๆครับถ้าผมจะนิยามหนังเรื่องนี้สั้นๆหนึ่งประโยคผมขอนิยามหนังเรื่องนี้ว่ามันเป็นความเจ็บปวดที่งดงามครับ คือหนังเป็นหนังดราม่าที่ไม่ได้ทำให้คุณน้ำตาไหลครับแต่มันจะสร้างความเจ็บปวดที่บาดลึกให้กับคุณครับถ้าผมเปรียบหนังเรื่องนี้เป็นกีฬามวยหนังเรื่องนี้ไม่มีหมัดฮุกหรือหมัดอัปเปอร์คัตแต่หนังจะต่อยยับคุณตลอดทั้งเรื่องจนคุณช้ำใน และจบแมตช์ไปโดยคิดว่า เฮ้ย เราแพ้ได้ยังไงวะเนี่ย และคุณก็ต้องกลับบ้านไปกินน้ำบัวบกจากอาการช้ำในจากการโดนหมัดแย็บครับ ส่วนความโรแมนติก หนังเรื่องนี้เสนอความโรแมนติกที่มีการสับหลอกเราครับ คือมันจะมีความโรแมนติกแบบเนิบๆ แต่ก็สามารถทำให้เราหลังหักได้จากความเนิบๆนั้นครับ ถ้าเปรียบความโรแมนติกของหนังเรื่องนี้เป็นนักฟุตบอล ผมขอเปรียบเป็นเมสซี่สมัย peak ๆครับ แล้วตัวเราเป็นแบ็กซ้ายต้องรับมือกับเมสซี่ครับ ตัวเมสซี่ครับเลี้ยงจี้เข้ามาหาเรา แล้วเหมือนจะตัดในเข้าไปยิง แต่ตอนสุดท้ายกลับตัดออกขวา จนทำให้เราหลังหัก แล้วลากเข้าไปทำประตูครับ ความโรแมนติกของหนังเรื่องนี้จะประมาณนี้เลยครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าหนังเรื่องนี้จะมาทางแบบ Decision to Leave แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เลยครับ จังหวะของหนังนะครับ โคตรจะเรียบง่ายเลยครับ คือแทบจะไม่มีจุดพีคเลย หนังแทบจะราบเรียบไปทั้งเรื่องเลยครับ ช่วงจบช่วงท้ายองก์ที่ สาม ก็เนิบๆครับ แต่แปลกครับ พอหนังขึ้น title จบแล้ว ผมนั่งอึนอยู่ในโรงอยู่ประมาณ สี่ห้า นาทีครับ เพราะผมค่อนข้างแปลกใจที่หนังเนิบๆอย่างนี้ แต่ดูหนังเรื่องนี้จบแล้ว ผมโคตรจะรู้สึกเจ็บปวดเลยครับ ส่วนสำหรับบทและการดำเนินเรื่อง หนังเลือกที่จะดำเนินเรื่องแบบ slow burn ครับ คือไปช้าๆ เนิบๆ อย่างที่บอกครับ หนังจะคุยกันทั้งเรื่องเลย แต่ความยอดเยี่ยมของหนังเรื่องนี้คือ หนังวางบทได้คมคายมากๆครับ วางแต่ละจุดในการดำเนินเรื่องนะครับ เริ่มเรื่องมาก็อธิบายความสัมพันธ์ของพระนางสมัยยังเด็ก ถัดมาก็เป็นช่วงที่โตแล้ว เริ่มเป็นวัยรุ่น และสุดท้ายก็เป็นช่วงผู้ใหญ่ครับ ซึ่งการวางบทที่คมของหนังเรื่องนี้ ถึงการดำเนินเรื่องจะเนิบไปทั้งเรื่อง แต่มันทำให้เราอยากติดตามหนังเรื่องนั้นไปทั้งเรื่องครับ หนังแทบจะไม่มีจุดน่าเบื่อเลยครับ ไม่มีจุดที่ผมรู้สึกเหนื่อยหรือง่วงครับ ทั้งๆที่หนังโคตรจะเนิบ เล่าง่ายๆ ราบเรียบ แทบไม่มีจุดพีคครับ ซึ่งผมก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันครับ นอกจากนั้นบทพูดของตัวละครแต่ละตัวละครก็มีความเป็นมนุษย์อยู่สูงครับ มันเลยทำให้ตัวละครดูมีมิติ ดูมีความเป็นมนุษย์มากกว่าหนังเรื่องอื่นๆครับ ส่วน dialogue บทพูด เขาก็เขียนออกมาอธิบายความรู้สึกตัวละครทำให้เราสามารถเข้าใจตัวละครนั้นได้อย่างลึกซึ้งครับ ในส่วนของงานภาพและการกำกับภาพ เรื่องนี้เป็นหนึ่งในหนังที่มีงานภาพสวยที่สุดในปีนี้เลยครับ งานภาพมีความเป็นเอกลักษณ์ในความเป็น เอ ทเวนตี้โฟร์ ครับ หนัง เอ ทเวนตี้โฟร์ มันต้องมีงานภาพอย่างนี้สิครับ คือเขาวางมุมกล้องได้ถูกต้องมากๆ บางช่วงก็จะมีการแช่ภาพเพื่อสื่ออารมณ์ในฉากนั้นๆ และงานภาพก็จะมีการแฝงนัยยะของแต่ละฉากเข้าไปครับ เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของงานภาพในช่วง spoil ช่วงท้ายครับ ช่วงนี้จะยังไม่ spoil ก่อน ใครที่ดูมาแล้วเดี๋ยวรอไปฟังท้ายคลิปครับ ส่วนการตัดต่อและลำดับภาพ อันนี้ก็ยอดเยี่ยมมากๆครับ มีการตัดต่อที่พอดีและเหมาะสมครับ มันทำให้ส่งเสริมเรื่องงานด้านภาพที่สวยมากๆอยู่แล้วทำให้ฉากฉากนั้นทั้งฉากยอดเยี่ยมขึ้นไปอีกครับ บางฉากก็จะมีการตัดสลับระหว่างช่วงวัยเด็กและช่วงวัยผู้ใหญ่ทำให้เราเข้าใจความรู้สึกของ feeling ของการจากลา และการพบเจอกันครั้งแรกหลังจากการจากลาสมัยเด็กนั้นครับ มันทำให้เราเข้าใจความรู้สึกของตัวละครในฉากฉากนั้นนะครับ และนอกจากนั้นหนังเรื่องนี้มีฉาก long take ค่อนข้างจะหลายฉากครับ และเขาเลือก long take ออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ โดยเฉพาะ long take สุดท้ายครับสอง long take สุดท้ายเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากๆครับ เป็นหนึ่งใน long take ที่เจ็บปวดที่สุดเลยครับ ส่วนในเรื่องของ Sound Score หนังเรื่องนี้ใส่ Sound Score ออกมาค่อนข้างจะน้อยครับ แต่ใส่แต่ละจุดนี่ เลือกได้โดนจิตโดนใจมากๆครับ เช่น Sound Score ดราม่าใส่ Sound Score ฉากนั้นทำให้เรารู้สึกปวดร้าวมากๆ ถึงแม้เราจะไม่ร้องไห้ แต่กลับบ้านมาเราจะนึกถึงฉากฉากนั้นครับ นี่คือความยอดเยี่ยมของ Sound Score หนังเรื่องนี้ครับ ในส่วนเรื่องของการแสดง หนังเรื่องนี้ใช้ตัวละครค่อนข้างจะน้อยครับ มีตัวละครหลักอยู่ สาม ตัวครับ พวกตัวละครเสริมอย่างเช่น พ่อแม่พระเอกนางเอก พระเอกนางเอกสมัยเด็ก ทุกๆตัวแสดงออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ ขนาดนักแสดงเด็กยังแสดงดีได้ขนาดนี้ครับ ส่วนตัวละครหลัก สาม ตัว เริ่มจากสามีอเมริกันของนางเอก เขาแสดงออกมาได้น่ารักมากๆครับ คือเป็น nice guy เป็นคนดี มีมุมมองมีความคิดที่ดี แต่ก็มีความเป็นมนุษย์ครับ คือผู้ชายแฟนตัวเองไปหาผู้ชายคนอื่น มันก็ต้องมีความหึงบ้าง แต่ด้วยความเป็น nice guy ก็จะพูดตรงๆไม่ได้ครับ nice guy ก็จะพูดอ้อมๆ แสดงความรัก แสดงความหึงออกมาแบบอ้อมๆ มันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆครับ โดยเฉพาะฉากที่นอนกับนางเอกอยู่บนเตียง ฉากมืดๆฉากนั้นนะครับ คนที่ยังไม่ดูไม่รู้หรอกครับ แต่คนที่ดูแล้วจะเข้าใจครับในฉากฉากนี้ สามีฝรั่งทำให้ผมยิ้มได้ในฉากนั้นครับ ส่วนอีก สอง ตัวละครครับ ผมขอมอบ เอ็ม วี พี ในเรื่องของการแสดงให้ทั้งสองตัวละครเลยครับ คือพระกับนาง เริ่มจากพระเอก พระเอกจะมีความขี้อายขี้อาย แต่พอเข้าคู่กับนางเอก มันเป็นอะไรที่ เคมีจะดีไปไหนวะคู่นี้ครับ พอเข้าคู่กันปุ๊บ ตัวพระเอกจะแสดงสีหน้าแววตาได้ชัดเจนมากว่า เขามีความสุขมากๆครับ เขาอยากจะมีโมเมนต์แบบนี้ตลอดไปครับ ส่วนตัวนางเอก นางเอกก็แสดงออกมาให้เราได้เห็นได้ว่า นางเอกรู้สึกว่าควรจะรู้สึกยังไงดี ในตอนที่อยู่กับพระเอก แล้วก็อยู่กับสามีฝรั่ง เราจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ แต่ละอย่างที่นางเอกทำมันจะมีความรู้สึกลังเล รู้สึกมีความกระอักกระอ่วนอยู่ครับ ซึ่งตัวนางเอกก็แสดงออกมาได้ชัดเจนมากๆว่ามีความกระอักกระอ่วนอยู่พอสมควรครับ เวลาพาพระเอกไปเที่ยวแล้วกลับมาบ้านต้องเจอกับสามีฝรั่งที่โคตรจะ nice guy ซึ่งโดยรวมแล้วมันทำให้การแสดงของหนังเรื่องนี้ยอดเยี่ยมมากๆครับ สรุปคะแนนหลังหักจุดที่ไม่ชอบของหนังเรื่อง Past Lives ผมขอให้คะแนนไว้ที่ แปดจุดห้า คะแนนครับ หนังเรื่องนี้บทเนิบๆ ดราม่าเบาๆ แต่กลับทำให้รู้สึกหนักหน่วง ปวดใจ และทำให้คุณจดจำหนังเรื่องนี้ครับ มันเลยทำให้หนังเรื่องนี้ได้ แปดจุดห้า คะแนนจากผมครับ ก่อนจะจากกัน หนังแต่ละเรื่องก็เหมือนกับอาหารครับ ลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใด รสนิยมของการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้นครับ และหลังจากนี้ก็จะเป็นการคุยสปอยในจุดที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยครับ ส่วนใครที่ดูมาแล้วเรามาฟังกันต่อเลยครับ เริ่มฉากแรกครับ เปิดมาหนังจะให้เราได้เห็นถึงตัวละคร สาม ตัวครับ และหนังจะแทนมุมกล้องนั้นเป็นเหมือนตาของเราครับ และเสียง over voice ของหนังก็จะแทนความคิดเราครับ ในฉากฉากนั้น พอหนังเริ่มซูมเข้าไปที่หน้านางเอก แล้วนางเอกมองที่กล้อง หนังก็จะสื่อประมาณว่า โอเค เดี๋ยวคุณมาดู past life ของฉัน โดยคำว่า past life ก็จะแปลว่าชีวิตในอดีต หรือจะแปลอีกอย่างหนึ่งได้ครับว่าชีวิตในอดีตชาติก็ได้ครับ คือหมายถึงชาติที่แล้วก็ได้ครับ คือหนังเรื่องนี้จะพูดถึงพรหมลิขิตครับ ทั้งชาตินี้และชาติก่อนๆหน้าครับ ถัดมาหลังจากจบฉากนั้น หนังก็ตัดมาที่ ยี่สิบสี่ ปีก่อนหน้านี้ คือช่วงที่พระเอกกับนางเอกเป็นเด็กแล้วทั้งคู่ก็ชอบกันครับ หนังก็ให้เราได้เห็นความสัมพันธ์สมัยเด็กของทั้งคู่ครับว่าทั้งคู่มีความผูกพันกันนะ และคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายก็รู้เรื่องนะ แล้วก็พาเด็กทั้งสองคนไปเดทกัน แล้วก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ทั้งคู่มีต่อกันครับ ซึ่งซีนนั้นก็จะมีการตัดไปใช้ในช่วงหลังเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันครับ พอจบฉากนั้นก็จะมีฉากที่พระเอกกับนางเอกสมัยเด็กร่ำลากันครับ คือจะเป็นทางแยกสองทางใช่ไหมครับ ทางแยกหนึ่งที่พระเอกเดินไปจะเป็นทางราบเรียบครับ ก็เหมือนกับพระเอกไม่อยากจะก้าวสูงขึ้นไป อยากอยู่เหมือนเดิม ทางมันก็เลยเป็นทางเรียบเข้าไปครับ ส่วนนางเอกจะเป็นทางที่เราต้องเดินบันไดขึ้นไป ก็เหมือนกับนางเอกมีความทะเยอทะยาน อยากจะเดินขึ้นไปสูงกว่าเดิม อยากจะปีนขึ้นไปสูงกว่าเดิม หนังก็เลยสื่อฉากนั้นออกมาเป็นงานภาพที่ยอดเยี่ยมครับ พอถัดมาตัดมาที่ สิบสอง ปีถัดมา พระเอกกับนางเอกก็เริ่มมีการตามหากัน แล้วทั้งคู่ก็ได้เมลหากัน FaceTime หากัน ฉากนี้เป็นฉากโรแมนติกที่ยอดเยี่ยมมากครับ แต่แต่ละคนก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่ ตอนนั้นจะเป็นช่วงวัยรุ่นช่วงเรียนอยู่ และก็อยู่ห่างไกลครับ มันเลยเป็นรักระยะไกลครับ มันเลยทำให้ทั้งคู่ไม่สมหวังเพราะระยะทางและเวลาที่ไม่ตรงกันครับ หลังจากที่ทั้งคู่ห่างกันแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งครับนางเอกก็ต้องย้ายบ้านแล้วก็ได้ roommate เป็นผู้ชายคนหนึ่งครับเป็นคนอเมริกันแล้วสุดท้ายทั้งคู่ก็คบหากันฉากนั้นครับเป็นฉากที่นางเอกพูดถึงคำว่าอินยอนซึ่งแปลว่าพรหมลิขิตคือหนังจะสื่อว่านางเอกมีพรหมลิขิตกับหนุ่มอเมริกันแล้วก็มีพรหมลิขิตกับพระเอกเหมือนกันครับคือพรหมลิขิตในที่นี้แค่เราเดินสวนกันแล้วเสื้อโดนกันเฉียดกันแค่นั้นก็ถือว่าเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้ทั้งคู่ได้มาเจอกันแล้วครับพรหมลิขิตในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงความรักที่สมหวังก็เป็นไปได้ครับ ถัดมาฉากที่พระเอกมาหานางเอกครับแล้วพระเอกเจอกับนางเอกครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมากว่า ยี่สิบ ปีครับฉากนั้นพอพระนางเจอกันปุ๊บหนังก็ตัดกลับมาที่ฉากที่พระเอกนางเอกสมัยเด็กเล่นกันและมีความสุขกันครับมันทำให้เราเข้าใจความรู้สึกของตัวละครในฉากฉากนั้นว่าตัวละครรู้สึกดีขนาดไหนที่ได้มาเจอกับคนในความทรงจำครับมันเลยทำให้ผมชอบงานภาพและงานตัดต่อของหนังเรื่องนี้มากๆครับสื่ออารมณ์ของฉากฉากนั้นได้ดีมากๆครับแล้วหนังก็จะมีการใส่ความโรแมนติกเข้าไปครับโดยการที่พระเอกกับนางเอกเจอกันแล้วมักจะพูดคำว่า ว้า อะไรประมาณนี้ครับ
와,
와,
진짜 와다. 와.
와. Not really sure.
ตั้งแต่สมัยเด็กแล้วแล้วก็มาที่สมัยวัยรุ่นที่ FaceTime คุยกันเจอกันครั้งแรกก็ ว้า แล้วพอโตขึ้นมาเจอกันตัวเป็นๆจริงๆก็พูดว่าว้า มันเลยทำให้เรามีความรู้สึกลุ้นให้ตัวละครสองตัวละครนี้รักกันใช่ไหมครับ ยังไม่พอหนังก็จะมีฉากโรแมนติกอยู่เยอะมากๆครับมันเลยทำให้ผมนึกถึงเรื่อง Decision to Leave ครับที่พระเอกมีเมียแล้วแต่ กลับไปชอบผู้หญิงอีกคนนึงนะครับแต่เราลองสังเกตดูดีๆครับตัวนางเอกจะมีความกระอักกระอ่วนอยู่ตลอดเวลาครับ พอกลับบ้านไปครับไปเจอสามีฝรั่งในฉากที่อยู่ในห้องนอนครับที่นางเอกนอนอยู่กับสามีฝรั่งฉากนั้นเป็นฉากที่มืดมืดครับแต่หนังก็สื่อความหมายโดยการพูดของสามีฝรั่งครับทำให้เรารู้เลยครับว่าเออสามีฝรั่งนะหึงนะอะไรประมาณนี้ครับซึ่งก่อนหน้าก็จะมีฉากที่นางเอกคุยกับสามีฝรั่งแล้วสามีฝรั่งน้อยใจอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มาฉากบนเตียงนี้ก็คือแสดงออกให้เราเห็นนะครับว่าคน nice guy ตัวเองเป็น nice guy แต่กูก็รักนางเอกนะกูเลยหึงแบบ nice guy อะไรประมาณนี้ครับซึ่งหนังเขียนบทพูดออกมาทำให้ตัวละครนั้นมีความเป็นมนุษย์มากเลยครับ ถัดมาฉากที่นางเอกพาพระเอกไปหาสามีฝรั่งแล้วพระเอกเจอหน้ากับสามีฝรั่งฉากนี้โคตรจะกระอักกระอ่วนเลยครับคือถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นนี้พอเจอกันปุ๊บหนังจะตัดชับให้สองตัวละครนั้นคุยกันเลยแต่หนังเรื่องนี้จะมีการตัดเว้นว่างให้เรารู้สึกว่า เออ มันมีช่วงกระอักกระอ่วนนะคือช่วงที่เราไม่รู้จะพูดอะไรอะครับซึ่งในชีวิตจริงมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับฉากนี้ก็สื่อออกมาได้เยี่ยมครับตัวสามีฝรั่งก็พยายามจะพูดเกาหลีกับพระเอกตัวพระเอกก็พยายามจะพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่งครับซึ่งเป็นฉากที่น่ารักดีครับฉากนี้ตัวฝรั่งถามพระเอกว่าอยากกินอะไรพระเอกก็บอกว่าอยากกินพาสต้าแล้วก็เขาก็ไปกินกันแล้วก็มาถึงฉากที่เป็นฉากที่ถูกเกริ่นมาตั้งแต่เปิดเรื่องครับคือฉากคุยกันสามคนครับตอนแรกๆเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าตัวนางเอกกับตัวสามีฝรั่งจะนั่งมองพระเอกแล้วพระเอกเหมือนเป็นคนนอกครับมันจะมีแกประหว่างจุดนี้กั้นอยู่ครับระหว่างนางเอกกับสามีแล้วก็พระเอกแต่พอคุยไปคุยมาครับตัวนางเอกก็จะขยับเข้ามาใกล้พระเอกขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นว่าสองคนนี้คุยกันอย่างเดียวตัวสามีฝรั่งเลยกลายเป็นคนนอกครับในฉากฉากนั้นแล้วตัวพระเอกกับนางเอกก็คุยกันอยู่สองคนตัวนางเอกตีแขนพระเอกมันเหมือนเป็นการกระตุกคนดูอีกครั้งเรื่องความโรแมนติกอะครับให้ประมาณว่าดึงคนดูว่าเฮ้ยมึงยังมีหวังนะคู่นี้อาจจะเข้าคู่กันก็ได้นะฝรั่ง nice guy อาจจะเป็นคนเสียสละก็ได้นะแต่สุดท้ายเข้ามาถึงฉากสุดท้ายครับฉาก long take ที่แสนเจ็บปวดครับฉาก long take แรกคือนางเอกเดินพาพระเอกไปส่งระหว่างฉากนั้นคือไม่มีการคุยกันเลยพอเดินไปถึงจุดที่ส่งพระเอกทั้งคู่ก็หันกลับมามองหน้ากันฉากนี้ความโรแมนติกก็กลับมาอีกแล้วครับเหมือนจะพยายามดึงเราให้กลับมาเอาใจช่วยสองคนนี้ครับพอหันหน้ามามองกันครับถ้าเป็นหนังโรแมนติกเรื่องอื่นครับทั้งคู่อาจจะจูบกันแล้วก็พากันกลับไปเกาหลีแต่หนังเรื่องนี้มีความเป็นมนุษย์และมีความเป็นผู้ใหญ่อยู่สูงครับทั้งคู่ไม่ได้ทำอะไรกันครับจนกระทั่ง Uber มาแล้วพระเอกก็กลับไปครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นฉาก long take ของนางเอกครับก่อนหน้านี้คุณอาจจะเห็นความกระอักกระอ่วนของนางเอกครับแต่พอพระเอกกลับไปแล้วครับคุณจะเห็นได้ชัดเลยครับว่านางเอกมีความเจ็บปวดเจ็บช้ำอยู่แล้วเดินกลับไป สุดท้ายไปร้องไห้กับสามีฝรั่งครับซึ่งผมว่าเป็นฉาก long take ที่เนิบๆมากแต่โคตรจะเจ็บปวดโคตรจะบาดลึกเลยครับและหนังก็ตัดกลับมาที่พระเอกนั่งอยู่เบาะหลังเหมือนภาพเมื่อต้นเรื่องที่พระเอกเป็นเด็กก็นั่งอยู่เบาะหลังพระเอกก็ยังอยู่ที่เดิมส่วนนางเอกก็ได้ก้าวขึ้นไปสู่ความฝันอีกระดับหนึ่งครับเหมือนกับฉากที่พระเอกกับนางเอกสมัยเด็กร่ำลากันครับนางเอกจะเดินขึ้นไปสูงขึ้นพระเอกจะย่ำอยู่กับที่เดิมครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวหนังเรื่อง Past Lives สนุกกันหรือเปล่าครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ <sighs> โคตรจะเจ็บปวดเลยครับ หนังเรื่องนี้ เนิบเนิบแต่บาดลึกมากๆครับ จนตอนนี้ผมก็ยังแกะหนังเรื่องนี้ออกจากหัวไม่ได้ครับ